ทำให้ฉันบ้างสิ
อะไรคะ
โซจูบอม แล้วเธอนะ อย่าเที่ยวไปชงโซจูบอมให้ใครอีก
คุณจีซูโฮคะ เลิกพูดอะไรแปลกๆได้แล้ว
รู้ไหมว่า ฉันมองเธอทีไร ฉันรู้สึกดีทุกครั้งเลย ฉันถึงได้รู้ว่าการที่เรารู้สึกดีนะ มันดีกว่าการดูดีเป็นไหนๆอะไรประมาณเนี้ย ตลอดเวลาที่ผ่านมา ฉันเลือกแต่อะไรที่ดูดีตลอดเลย ฉันถึงได้มาจุดนี้ได้แต่ว่า ไม่เห็นจะมีอะไรดีเลย <laughs> เพราะงั้น ฉันไม่ต้องดูดีก็ได้ ตอนนี้ฉันแค่อยากรู้สึกดี
เวลาไม่มีไมค์คุณก็ พูดความในใจเก่งดีนะคะ